ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะ โคกหนองนาที่ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ท่านนะครับ ผม สวัสดีศูนย์ท่านนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องสวัสดีศูนย์ท่าน โคกหนองนาที่ใหม่นะครับ ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ศูนย์ท่าน ตรงนี้เป็นที่แห่งใหม่นะครับ โคกหนองนาโมเดล ที่แห่งใหม่ใช้ไรกว่าเดิม มาชมกันก่อนนะครับ พี่น้องมาชมกันก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โคกหนองนาที่แห่งใหม่นะครับ ผมโคกหนองนา มามามาพ่อแม่พี่น้องนะมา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 ชม โคกหนองก็ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แอดลีน่าสวัสดีครับ ผมแอดลีน่าพี่พะเยามามาพี่พะเยามา ทักทายกันด้วยนะครับ ผมที่แห่งใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง ทำอะไรกันนะครับ ผมเนี่ยทำอะไรกัน สวัสดีพี่พะเยานะครับ ผมมาพี่พะเยา คุณกอบการนะครับ คุณกอบการ วันนี้มา ที่แห่งใหม่นะครับ ผม มาทำอะไรกันครับที่โคกนาโมเดลครับผม ที่แห่งใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับ ผมสวัสดีทุกท่านขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวไต ไปไปทำงานก่อนนะครับ แป๊บนึงอยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวไตไปช่วย ไปช่วยเขาว่ามารับจ้างนะครับ ผมจ้างเจ้านาย ขอบคุณทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจนะครับแปดร้อยท่าน สิบ แปดร้อยท่าน สิบห้าไลค์นะครับ พี่เยาขอบคุณนะครับ ผมเดี๋ยวบ่าวไตไปไปอ่า ไปแบกงานมาก่อนเด้อพี่พะเยาเด้อ อยู่นี่ก่อนนะครับ พี่น้องอยู่นี่ก่อน โอ้ยหนัว ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาเด้เดี๋ยวขออภัยด้วยขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมขอโทษด้วย เอานะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านเดี๋ยว ต่อไปไปเอา ไปเอางานมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอางานมาก่อน อ่าขอบคุณนะครับสิบเอ็ดท่านนะครับผม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอางานก่อน ตอนนี้กำลัง ไถที่นะครับเดี๋ยวชม หมอตอยมารับจ้างครับผมโคกหนองนาโมเดลนะครับมารับจ้าง ขอบคุณทุกท่านนะครับ เอาทำไมมาตรงนี้แล้ว
ฮัลโหล
เอามืออื่นก็ดี
เป็น เป็นมื้ออื่นยามมื้อเช้าเด้อ
ครับผมมืออื่น
ประมาณประมาณ
บ่าวต้อยและทุกท่านปังๆแห้งๆรวยๆพี่ประเยานะครับขยันเหมือนเดิมนะบ่าวต้อยอ้าวพี่ประเยานะเราต้องขยันหน่อยนะ ถ้าไม่ขยันไม่ได้นะ ไม่ขยัน เราต้นทุนเราน้อยนะพี่พี่พะเยาต้นทุนเราน้อยเราก็ต้องขยัน ข่มไว้ก่อน กินข้าวยังบ่าวต้อยกินข้าวแล้วพี่พะเยากินข้าวเช้านะครับผมเที่ยงยังไม่ได้กินนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับบ่าวต้อยนะครับพี่พะเยา โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผม มาดูนะครับผมโคกหนองนาโมเดลเราวันนี้นะครับผมขอบคุณนะครับแปดสิบแปดไลค์นะครับผม แอดรีน่านะครับคุณกอบการบ่าวต้อยหายไปนานเลยนะ คิดถึงเด้อจ้าคิดฮอดทุกท่านทุกคนเหมือนกันนะครับผมบ่าวต้อยก็คิดฮอดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าบ่าวต้อยไม่คิดฮอดนะคิดฮอดถึงได้ขึ้นไลค์นะพ่อแม่พี่น้องนะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวต้อยอ่าไป ดู อันนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวบ่าวต้อยไปดู งานก่อน ทำงานก่อน โอ้โทษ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  โอ้ยทำไมมันล่วงมันหล่นแบบนี้ ขาตั้งกล้องก็ไม่เอามาคนอะไรเนาะ เอฟ ซี เนาะ ขอโทษ เอฟ ซี มากๆนะครับ เอามันขยายไปไหน เดี๋ยวก่อนนะครับโอ้ยเนาะ แอดลีน่าครับผมขอบคุณครับพี่ไปเยาคุณเหลาคำเอ้าแอดเหลาคำก็มาด้วยเหรอ แอดเหลาคำนะครับเป็นแอดมิน เอฟ ซี ลุงป้ามาตั้งนานนะครับพี่ไปเยาทักทายรอบห้องนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่แสนดีครับผมขอบคุณนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศบ้านๆนะครับผมติดดินติดดินนะครับผม ปะปะปะพ่อแม่พี่น้องนะปะ บรรยากาศติดดินนะครับผม ไม่สวยไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวบ่าวต๋อยไปไปทำงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยมา ฟ้าร้องฝนจะตกอีกรอบแล้วนะครับพี่น้องฝนจะตกมาอีกรอบหนึ่งแล้วช่วงบ่าย ฝนจะตกมาอีกรอบแล้วช่วงบ่าย เอาไว้ทางนี้หรือเปล่าเธอ นะ
ข้างล่างก็ได้
เลือกไว้นี่
ข้างล่างก็ได้ ได้ยัง
ไม่ได้
ครับ จะหมดยังครับ
อีกเหลืออีก สี่ต้นห้าต้น
ครับปลูกข้างในให้หมดเลย
นะ
นี่เราก็ได้ประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถว
อื้อหือ
ปลูกตามใจฉัน
สุดยอดเลย
เพราะว่าปลูกได้ตามใจฉันมันก็จะตามใจฉันโคตรเกี้ยวเดียวตามใจ
สุดยอดเลย
เอามาทางนี้ก็ได้มาทางนี้อยู่ที่เขาพูด เอามาเลยตัดตัดหน้ามันนำ
ต้นห้าต้น แล้วช่วงนี้เราจะตัดหญ้าอยู่
แล้วค่อยปลูก
แล้วค่อยปลูกอีก ทางนู้นก็ตัดหญ้าแล้วค่อยปลูกเข้าไป
ต้นไม้ตัดออก
ตัดออกให้หมด แล้วก็ปลูกเข้าไป
ครับ
ครับผมเจ้านาย สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ครับเย็นอยู่บ่บุ
เยอะแยะ สวัสดีทุกท่านนะครับ เออตอนนี้ กำลังทำโคกหนองนาอยู่นะครับพี่น้อง โคกหนองนาอยู่ เดี๋ยวไปไปทำงานอีกพักหนึ่งนะครับพี่น้อง พี่พะเยา ขอบคุณครับคุณธนากรบ่าวต้อยไม่ต้องรับ ไม่เป็นไรจ้า ไม่ต้องรีบนะโอเคโอเคโอเคไม่ต้องรีบก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวไปต่อยทำงานก่อนเด้อพ่อแม่น้องเด้อดูบรรยากาศโคกหนองนาของบ่าวต้อยไปเรื่อยๆนะครับผมแต่บ่าวต้อย อ่ามารับจ้างนะครับผมวันละ สามร้อยครับผมวันละสามร้อย แล้วดูไปเรื่อยๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โครงการโคกหนองนานะพี่น้องนะ โคกหนองนา ต้น กล้วยครับต้นกล้วยพี่น้อง ต้นกล้วยใหญ่ๆเอฟมา ทำโครงการ
แล้วจะย่างเลย ครับครับแล้วไปไลฟ์สด ไปไลฟ์สดแบบนี้ไม่ได้ไปย่าง เองทำไมมันซื้อมาให้
โอ้สุดยอดเลย เจ้านายสุดยอดครับเจ้านาย
ครับ ไปเลย แล้วแล้วอนุญาตแล้วแม่ของพวกแล้ว คนมาก็มาพูดตรงนี้แหละคนมากินไว้ก็ได้แล้วมาพูดด้วยพร้อม
มาก็ปลูกเลยมาก็ปลูกเลยมันเป็นอย่างนั้น แค่ปลูกไม่นานมันจะมันจะ มันจะบัดแดดไป นี่เขาใหญ่ ใหญ่
ไปน้ำไปน้ำพูดไปน้ำพูดน้ำ ถ้าพูดประโยชน์ก็ได้แล้ว
บ่ ต้นกล้วยโคกหนองนาครับผมพ่อแม่พี่น้อง ยอด โคกหนองนานี่ยิ่งดึง เอา ขออนุญาต ปลูกกล้วยก่อนเด้อพี่น้องเด้อปลูกกล้วยก่อน หนองนา ไม่ทำก็ไม่มีกิน เราต้องทำ ชีวิตของบ้านกกอก ชีวิตแบบ ได้ดอกได้ดอก ร้อยต้นนะครับที่นี่ร้อยต้น โอ้วันนี้เดี๋ยวเฮ้ยหามาอีกนะครับปลูกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่เยอะนะครับร้อยต้น โอเค ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกเท่าที่มีครับ มีเท่าที่ปลูกปลูกเท่าที่มี อืม เฉพาะอีเกนี่ พูดเท่าไหร่เนาะ โอ้คือรถไถที่จับเลย แล้วก็มันคือน้ำมันเนาะ ไม่เป็นไร
ตามใจจ้าจะมาอยู่
ปลูกไปเลย
ตรงตรงตรงตามใจ
นี่น้องขออนุญาตปลูก ต้นไม้ก่อนนะครับปลูกกล้วยก่อน โคกหนองนาโมเดล เฮ้ยหลุมนี่เธอ
ปลูกตรงนี้ของ
ร้อยต้นนะครับชุดนี้ร้อยต้น ได้แค่นี้ครับผม
ไหนสัตว์
เราก็ยังไป ซื้อน้ำมันมาแล้วครับทุกคน ไม่
นะ ปลูกมันต้องเป็นเหตุผล เรามาเป็นก็
จนเบิดดีได้
ขึ้นบนไทย ถ้าเราบอกปลูก
โอ้ร้อยหลุมวันนี้ ต้องไป อันนี้มาเองนะครับต้องไปขุดตา กล้วยมาเองพี่น้องแล้วค่อยเอามาปลูกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจมากินน้ำก่อนเถอะ เออบ่าวต๋อยมารับจ้างเจ้านายครับวันนี้ อืม
แมงอันนี้เต็มเลยเลย
ฮะ
แมงงมัว
งั้นมวกบ่
เออ แมงปอ
ครับผมพี่พะเยา
ท้องแมงอย่างให้แมงปอมา
แมงปอโอ้ฝนจะตกเฮ้ยเธอ
เอออันนี้แมงอย่างแมงปอ แมงปอ
แมงปอกับแมงน้ำมวกอันเดียวกัน
แมงบอก
เออ อันเดียวกันแมงปอกับแมงน้ำมวก ไอพี่พะเยา มาปลูกต้นกล้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย แม่เขา ทำไมตรงทำไมตรงนี้มัน <laughs> ขยับเข้ามาจังเลยคนสวย นะ เออตรงนี้ขยับเข้ามาจังเลย โอ้ย
ฉันเลย
ทำไมมันตามใจฉันแบบนี้ อ้ายหน่อย
เออน่ะนี่ตามใจฉัน
ออกสาวันคิดถึงครับผมพี่พะเยาขอบพระคุณมากเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่อะไรอ่ะ
คิดถึงทุกท่านนะครับ
มันผิดไปแล้วต้นนู้นจะไปย้ายไหม
เหรอ
เออต้น
ทีนึง ไม่ลืมนะขอบพระคุณมากนะครับผมที่ไม่เคยลืม บ่าวต๋อยวันกกอก เนี่ยจะได้ปลูกเรื่อยๆไถเรื่อยๆผมไถเรื่อยๆปลูกเรื่อยๆ ไร่นาตรงนี้นะพี่พะเยาไร่นาตรงนี้จะเป็นของ เป็นของอ่า เจ๊ทุ้มนะครับตรงนั้นจะเป็นของป้าจำลองนานะ นาตรงนั้นจะเป็นป้าจำลอง ตัวตัวแรกเนี่ยเป็นของเจ๊ทุ้ม เอาละ ปลูกเสร็จก็ เดี๋ยวไปกลนมาใหม่ก่อนแล้วก็ ไปขุดหน่อมาใหม่แล้วก็เอามาปลูกเพิ่มแถวที่ไถอยู่เนี่ย ขอบคุณนะครับผมทั้งหกหกท่าน สี่สิบหกไลค์ ต้นนี้ก็อนันต์อยู่เลยเถอะ ดกอยู่เลย เออขามส้ม ขามส้มดกอันนี้คือชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับของของบ้านกกอก อยู่แบบบ้านๆนะครับอยู่แบบพื้นๆติดดินติดดิน ต้นกระเดาก็มีนะครับ ไปทีนี้ ไปขุดหน่อมาเพิ่มอีกนะครับผม ตอนนี้ เฮ้ย อันนี้เขามีไหมเธอ เธอได้เอามาไหม ตัวนี้ของเธอได้เอามา
ไม่ไม่
เหรอนึกว่าฉันลืม นึกว่าฉันลืม ปะปะพี่น้อง สี่สิบเจ็ดไลค์แล้ว เอาแล้วเจ้าป๊อกกี้ เจ้าป๊อกกี้สวรพิน เอา ไอ้เจ้านี้ชอบเห่าเห่าที่ติดเหลือง นู่นนะครับภูเหล็กไฟ พี่ประเยาคุณวัน มอนะครับผม ฟ้าร้องมาแล้วครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวได้ปิดเสียงก่อนนะพี่น้องนะปิดเสียงก่อนหมาเห่า ปิดเสียงก่อนนะครับขออภัยนะครับผมหมาเห่าหมาเห่า
มันไทยอันนี้ปะ
มันเพ้อนี่นะ
เออไม่ได้ปูหลาย
ปุ๊ซ้ำนี้บ่ มันเพิ่นน่ะ
เออปูตรงนั้นแหละครับถูว่าบัก
โอ้ โอ้
อีทมก็ว่าจะปูจะอันอย่างโยกกับ
เออโอเคโอเค เออเออ
เอาคนสร้างอย่างมาเลยดิ
ปู
เออเออ
สร้างมาเลย
ตั้งอย่างมาแล้วเพิ่นสั่งเบี้ยอย่างเบี้ยละสามสิบห้าบาท
ย่างไป อย่าง
ว้าว
อืม
จะปี แปดสิบพูนเลย
ปีแปดสิบพู้นแหล้วยังเอาเหอะ
เออแปดสิบจะมาตาย
อืม
กูกินกล้วยดีกว่า
ปลูกกล้วยนั่นแป๊บเดียวเท่านั้นเช้าเช้าปีแปดสิบนะ
เอ้า
ปลูกเด้อเพิ่นเด้อปีนี้มีปลูกนะละปลูกเฮอเพิ่น
ไว้
หนึ่งหมื่นบาทเฮอเพิ่นเลย
ให้
แต่ว่าต้องห้าปี
กล้วยน่ะรับขายให้แต่กล้วยอันอื่นไม่ขาย
เออ อันอื่นไม่ขายขายแต่กล้วย
ขายให้
อันสูบตายแต่ยา
เออ เฮ้ยพี่พะเยาด้วย ขออนุญาตลงก่อนแป๊บหนึ่งขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอขอบคุณนะครับ คุณทิพย์กกอกนะครับ โอ้ยมาจากอเมริกาก็มาด้วย
อย่างนี้ไม่ต้อง หาจ้ามึงบอก
โอเคนะครับผมขออนุญาต ลง
เอ้าอันนี้อันนี้
ไลฟ์ก่อนนะครับ
จะคนนะว่า
มีคนนั่นเอง
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ก็เหรอ